ตอนนี้เราถึง นี่แหละค่ะ
ทางขึ้นแล้ว
ทางขึ้นแล้วค่ะ
6 โมงถึง 19 โมง เดี๋ยวนะคะ
ก็จะเห็นแวบๆแต่ก็ไม่เห็นแล้ว ต้นไม้บัง ต้นไม้บังมืด อะไรนี่ มีรถสองแถว ให้ขึ้นพระวิหาร เอาข้อเอารถใหญ่ขึ้นอยู่บ่
พระวิหารใหญ่ 1.5 กิโล เดี๋ยวหนูยังไม่รู้นะคะว่า
อะไรนี่เขาให้ทำอะไรนี่
นี่มั้งคะ
เซ
เออค่ะจริง
<laughs> นี่มามาเซ
เขาให้เอารถขึ้นไหมล่ะให้อยู่
มองยาคู่สันเขาครับมองเลยสนิ
เอียงเกาะ
มองยาคู่สันเขา
มันอยู่ใส
อ้าครับ
อุ้ยมีบรรยากาศที่สวยงามมากด้วยค่ะ
อืม
อู้ไปแต่นอนหายหมอหันค่ะ น้ำปลาไหลหลากตายแบบนี้ ทางขึ้นค่ะ
ไปเลย
โซเฟอร์ มือใหม่หัดขับ ทางขึ้นนะคะ โอ้ย บัดเขาสิไปเอารถขึ้นเนาะคือสิอยากหัว ไม่ต้องมีคนมาบอกแล้วทางบอกรถขึ้นเนาะ อุ้ยบ้านหลังนี้ที่เห็นเมื่อกี้
เอาไว้ให้ญาติให้โยมมาอยู่บ่เนาะให้ กุฏิไปนะครับแต่โอ้ยพวกมึงเนี่ย
ไปเคลียร์หนังดีกว่า
บรรยากาศน่านอนมากค่ะ
ตอนนี้หูอื้อค่ะ
ตอนนี้เจ๊ว่ายก็รู้สึกเกร็งบ่ค่ะ
ไม่เกรงค่ะสบายมาก
อ่านน้ำใหม่นะเขา
ฮะ
อ่านน้ำใหม่
เออไปหาหน่อไม้กัน ไปขายเนาะพอดีห่อรถใหญ่มากพาไปขาย หาหน่อไม้ไปขายใช้หลายบาทอยู่ดอกได้ค่าน้ำมันย้อนอยู่ ตอนนี้ก็รู้สึกหนาวๆเย็นๆน่าสิฮ้อนเนาะเขามาในวัดน่ะเจ๊ว่ายฮ้อนบ่
ไม่ไล่ไม่ใช่ไพ่หลัง
เป็นอากาศที่ชิลมากนะคะก็บรรยากาศดีนะคะเป็นหนาวๆค่ะ อ๋ออันตราย ใช้เกียร์ต่ำ
อ๋อเป็นว่า เออเร็ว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  บัดลงมานี่แหละปล่อยมันไหลลงมาเลยเด้อดับเครื่องไว้
โอ้
<laughs>
ยี่แม่ข่อยเอ่ย
โอ้ยชันมากค่ะถนน ขับมอไซค์มาไหลค่ะนี่ถ้าขับอีอ้วนมาไหล
<laughs> กูอยากหัวอยู่
โอ้ย เป็นป่าไผ่สวยงามมาก
ตอนนี้หูอื้อจริงๆ พูดเลย เปลี่ยนเป็นเกียร์หนึ่งก่อนนะคะ
เออ พอดีละเอียดไม่รถตามมาบ่
ไม่มีค่ะ กูอยากหัวกูอยากอันแต่รถแดงคืนนั้น
ไผ่ลายเถอะวะ
อันนั้นเนี่ย คล้ายๆไผ่จีนนั่นนี่มันบ่นั่น
เออ เวลาเข้าไปภูกระดึงกับประมาณนี้เนาะไผ่ ได้บ่เนี่ยเป็นป่าเป็นดงไผ่
บ่รู้บ่เคยไป
อยู่หมองน้ำเคยไปบ่
บ่เคยไปใส่จักเทื่อเลย
เนี่ยขับปวดหูกับเออแม่งเอ้ย
แม่น
โอ้ยถึงตรงไหนแล้วนี่ เขาบอกว่าไปทางใดคะ
เอา
มีป้ายด้วย
ไปพระวิหาร เดินรถทางเดียว
โอ้ยขี่มอไซค์มานี่นั่นเลยนี่บ่ไหวเลยกลัว
โอ้ยมีแฮงเด้
บรรยากาศ
โอ้
น่าเสียตัวมากค่ะโอ้ยไม่ใช่น่านอนมากค่ะ
สั่นยึกลึกอยู่
สั้นอีกแล้วนะบาย โอ้ยถนนสุดยอดเลยค่ะชันมาก
นี่ทางหลักนี่ไปนี่ก็ได้
<laughs> ขี่ออกไปคู่ดิวาย อู้ทางยางมากนี่เมื่อยหย่อนอยู่เลยนี่
กูว่าเขาไล่อีวัวลงแถ เตือกกู <laughs> ลองยางเอา ถึงแล้วนะคะ
โอ้ยจะถึงแล้วยังไม่ถึงนะ เสียงฟังเสียงรถรถอือป้าจนหูแบบอื้อเลยเด้
เออ
อุ้ยถึงแล้วค่ะ เขายังไม่มาถึงเลยแต่เรามาถึงก่อน สวยงามมากค่ะ มีห้องน้ำค่ะ อาคาร เนี่ยค่ะสวยงามมากค่ะ ถึงแล้วดีใจหน่อย เราจะไปดูบรรยากาศด้านล่างกันนะคะแต่ตอนนี้ บ๊ายบายก่อนค่ะ
บ๊ายบายค่ะ